สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สี่นะครับของวันแม่แห่งชาติของบ้านเรา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครั้งที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับนำเสนอข่าวทุกๆวัน ในเกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่า เทรนด์ฮิตที่ติดกระแสทางสังคมก็อาจจะนำมาบ้าง เมื่อวานเนี่ยฟุตบอลนัดอุ่นเครื่อง pre-season ของทีมลิเวอร์พูลนะครับ มีแอดจะหยิบลิเวอร์พูลขึ้นมาเนี่ย ก็สั้นๆง่ายๆฮะ แฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลว่างั้นเถอะ ชนะเซอร์วิยาไปในแมตช์ส่งท้ายอย่างเป็นทางการนะครับ สี่ประตูต่อหนึ่ง แต่ตามข่าวยังมีอีกแมตช์นะครับ จะเป็นนัดปิดปิดสนามนะครับ ห้าม ห้ามผู้ชมเข้าไปชมในสนามว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่แอดก็ ก็คงติดตามไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เสนอนำเสนอไปก่อนนะว่าลิเวอร์พูลเมื่อวานเนี่ยชนะเซอร์เบียด้วยฟอร์มกันที่เฉียบขาดครับ สี่ประตูต่อหนึ่ง ก็ลองดูนะครับว่า แมตช์อย่างเป็นทางการเปิดสนามฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยเอาแมตช์แรกก่อนนะครับ ไปเยือนอิปสวิชนี่จะเป็นเช่นไรอ่า จะมีสามแต้มเลยหรือไม่ เดี๋ยวมีคำตอบนะครับ ก็อยากให้ฟอร์มร้อนแรงไปอย่างเงี้ย เรื่อยๆนะครับ ในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลคนหนึ่ง เพราะว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหมาแรงนะครับแมนซีอย่างเงี้ยมาแรงนะครับ ฟอร์มดูฟอร์มแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยว่าเงี้ยเออ หรือจะกลับมาแบบสูสีดูดีกันก็ก็ว่ากันในฤดูกาลนี้ครับฤดูกาลนี้สรุปอีกทีนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย อุ่นเครื่องแมตช์แรกนะ ไม่รวมแมตช์ปิดสนามนะครับ ชนะเรอัลเบติสไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ แมตช์ที่สองนะครับชนะอาร์เซนอลไปสองประตูต่อหนึ่ง แมตช์ที่สามอาร์ซิมเปิล แดงเดือดซะหน่อยหนึ่งก็ ชนะไปศูนย์ประตูต่อสามที่อเมริกานะครับแล้วก็มาที่แอนฟิลด์ ก็ชนะเซบีย่าเมื่อวานนี้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งสวยงามครับสวยงามอืม ก็ทางนี้ทางนั้นยังวัดอะไรไม่ได้ต้อง แต่แต่แต่ไม่ใช่ว่าวัดอะไรไม่ได้ไม่ไม่ใช่นะครับก็คือตรงนี้แหละครับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสะท้อนในในแมตช์การแข่งขันจริงแน่ๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่าทีมอื่นเขาก็พัฒนาไปด้วยศักยภาพ ที่เขาเตรียมตัวไว้นะครับ ก็ ขอให้โชคดีครับแฟนบอลอย่างลิเวอร์พูลอย่างแอดอย่างเงี้ย จะได้นอนหลับด้วยอะไรประมาณนี้โอ้ฤดูกาลที่แล้วแอดบอกตรงแอดเครียดมากนะจนไม่สบายอะ <laughs> อยู่ดึกๆดื่นๆเนี่ยโอ้ด้วยความใจรักนะฮะยังไงก็ยอมว่างั้นนะเอา อ่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับไม่ซีเรียสใดๆทั้งสิ้นไปกราบแม่แล้วก็ขอพรจากคุณแม่แล้วก็เรามาสู้ดำเนินชีวิตต่อ เพื่อเป็นกำลังวังชาต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ